สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น Pick a Card นะคะ วันนี้ก็จะมี การ์ดมาให้เลือกกันนะคะ เลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ว่าเราชอบการ์ดใบไหนข้อความไหนนะคะ วันนี้ก็จะทำเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าข้อความที่เขา อยากจะบอกคุณนะคะ เรามาดูกันนะ ตัวเลือกที่1ก็จะเป็น การ์ดใบนี้นะคะ นะอันนี้ตัวเลือกที่2นะคะ ยกโทษ ให้กับฉันได้ไหมเนาะตัวเลือกที่3ก็คืออยากคุยนะนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกที่1เลยนะคะ ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกตัวเลือกนี้เนาะสิ่งที่อยู่ในใจฉันมันมากมายนะคะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณ เดี๋ยวจะมาดูนะคะ นกทำขึ้นมานะคะก็จะเป็น เกี่ยวกับตัวอักษรนะคะอาจจะเป็นชื่อของคุณก็ได้หรือว่าที่มันเกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะก็จะมี M นะคะสัญลักษณ์ M นะคะF นะคะ P แล้วก็ J นะ จะเกี่ยวกับตัวคุณนะคะหรือเป็นชื่อก็ได้นะชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเขาหรือคุณก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ ลักษณะความสัมพันธ์ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ นิ่งๆนะบางท่านบางคนเนี่ยคบกันมานานแล้วนะคะ คบกันมานานแล้วแต่ว่า ไม่ได้มีเรื่องของรักซ้อนนะคะไม่ได้มีเรื่องของรักซ้อนหรือว่าช้อยใดๆนะเพียงแต่ว่าที่เห็นก็คืออาจจะยังดูเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งอะค่ะไม่ขยับ นะ ไม่ขยับเลยนะคะ อาจจะมีใครสักคนที่ยังไม่กล้าที่จะขยับความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะที่แบบว่า ยังไม่พร้อมที่จะขยับความสัมพันธ์ ให้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าเขาอาจจะเคยเสียใจนะคะเคย ผิดหวังในความรักมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเขาก็รักคุณมากๆนะคะคนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรนะที่เห็นนะคะจากหน้าไพ่นะอันนี้เป็นลักษณะความสัมพันธ์เนาะเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งยังมีกำแพงอยู่นั่นเองนะคะยังไม่กล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้นะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะมีอะไรเอ่ยมีอะไรบ้างนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูง นะคะ อาจจะเป็นคนที่คิดมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะแต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคนที่คุณเข้ามาถามเนี่ยหมายถึงคนที่คุณเข้ามาถามถึงนะคะรักใครรักจริงนะคะแล้วก็อาจจะช้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะเป็นคนที่แบบว่า เวลา ศึกษาเรียนรู้ใครเขาค่อนข้างใช้เวลามากๆนะคะแล้วก็ชอบเก็บข้อมูลฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เขาเป็นคนที่ดีนะคะไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครนะคนคนนี้ ทีนี้มาดูหน่อยค่ะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ รู้สึกว่าเขาจริงใจกับคุณนะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาไม่ได้ เข้ามาเล่นๆน่ะ นะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่แน่ใจหรือว่า ยังเป็นคนที่คิดมากอยู่นะคะเกี่ยวกับความรักอย่างที่บอกไปสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือเขาหวงแหนคุณมากๆนะคะ คือเขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของคุณแล้วนะ คือเขาเป็นคนที่ เขาอาจจะไม่แสดงออกอะค่ะด้วยความที่เขาขึ้นสี่เหรียญ นะเก็บความรู้สึกเก่งอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือเขาห่วงคุณมากๆเขาจริงจังกับคุณมากๆนะคะเขามีความรักให้กับคุณนะคะคนคนนี้ เขาไม่ได้เข้ามาเล่นๆกับคุณนะแล้วการที่เขายังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณตอนเนี้ยนะคะ เขาก็ไม่ได้มีช้อยหรือตัวเลือกนะคะ นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า เขาจริงจังกับคุณนะไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะ นะขึ้น10ไม้นะคะ4ไม้นะคะอยากคบจริงจังอยากชัดเจนกับคุณแหละนะ4เหรียญเขาอาจจะยังไม่พร้อมในตอนนี้แค่นั้นเองนะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคนคนนี้เขาอาจจะแบบ ใช้เวลาในการเรียนรู้ศึกษาใครสักคนหนึ่งค่อนข้างนานนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะคะ ขอดูนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ 3ถ้วยนะคะ ก็ อาจจะมีข่าวดีนะคะ เร็วๆนี้เขาอาจจะแบบ ขอคุณ เป็นแฟนนะคะ หรืออาจจะ มีข้อความดีๆอะไรจากเขานะคะ ที่เขาจะบอกคุณนะ ก็คือตรงกับ การ์ดที่คุณเลือกนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจมันมากมายนะคะ เขาไม่ได้รู้สึกกับคุณแค่สิ่งที่เขาแสดงออกนะ จริงๆความในใจเขามีแหละมากมายนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณมันล้นใจนะคะ เพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนขี้อายนะคะ ไม่ค่อยแสดงออก นะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ แล้วก็เขารู้สึกดีมากๆนะคะ แฮปปี้มากๆ มีความสุขมากๆที่ มีคุณเข้ามาในชีวิตเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความนะคะที่เขา ฝากถึงเพื่อนๆทีมที่1นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ยกโทษให้กับฉันได้ไหมนะคะ มาดูกันนะ ว่า เดี๋ยวขอดูนะคะ ตัวอักษรนะคะ อาจจะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อ ของคุณของเขาก็ได้นะคะ นกทำนะคะ เป็นตัว อักษรขึ้นมานะ ขอแค่ 4มีตัวอะไรบ้าง Y ตัว Y ตัว A ตัว Q ตัว H นะคะ H นะคะ อาจจะเป็นชื่อเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่า ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก ตัวเลือกที่2นะคะ การ์ดใบที่2นะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขา ความสัมพันธ์ของคุณและเขา นกรู้สึกว่า มีการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์กันก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูซิ The Emperor เนาะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ นุกรู้สึกว่า เขาจริงจังกับคุณนะ หรือว่าคุณและเขามีการคบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะ คบหากันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ เขาค่อนข้างจริงจังและมั่นคงกับคุณนะคะ คนคนนี้นะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ คนคนนี้นะ ก็จะมีชาวราศีเมษนะคะ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะ ถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงเรารู้สึกว่าเป็นไปเรื่อยๆนะคบกันไปเรื่อยๆแล้วก็แฮปปี้นะคะมีความสุข นะ ขึ้นสี่ไม้หรืออาจจะมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ ดูจริงจังอยู่นะคะความสัมพันธ์นี้เนาะ พอดูสิคะว่าเขานะคะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ คืออะไร6ดาบThe Devil คือตอนนี้ถ้าคุณมีการงอนกันนะคะ เขาก็ยังรักแล้วก็ยังรู้สึกดีกับคุณยังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะคะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคือเนี่ยน่ามันสอดคล้องกันนะกับไพ่4ใบกับการ์ดใบนี้ค่ะ ยกโทษให้กับฉันได้ไหมนะถ้าคุณงอนกันอยู่นะเขาอยากกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เขายังรักคุณมากๆคนคนนี้นะ มีความหึงหวงคุณด้วยนะคะ ตัดใจจากคุณยังไม่ได้นะคะถ้าก่อนหน้านี้มีการแบบ หายกันไปนะคะมีการทะเลาะกันก็ตามนะคะนะอาจจะบางท่านบางคนแค่งอนกันนะ เขาก็ยังแบบ รักคุณมากๆยังหลงในตัวคุณนะคะแล้วก็ตัดคุณไม่ได้เลยนะ เขาคิดถึงคุณค่ะแล้วก็ผูกพันกับคุณนะคะอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากให้คุณยกโทษให้เขานะคะ นะ เขายังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณนะคะคนคนนี้นะ ยังอยากกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ในรูปแบบที่แบบ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Nine of Cups อยากง้อคุณนะ อาจจะหึงหวงกลัวคุณไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆด้วยนะ ด้วยความที่ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเขาก็กลัวว่าคุณจะแบบ มีใครมาชอบหรือเปล่าแอบหึงแอบหวงนะคะข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่า ให้อภัยเขาได้ไหมนะคะเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาไม่อยากให้คุณตัดเขานะคะ เพราะว่าเขาตัดใจจากคุณไม่ได้เลยคนคนนี้นะ เขาไม่อยากให้คุณปิดกั้นเขาน่ะนะหมายถึงว่าเขาอยากให้คุณนะให้โอกาสเขานั่นแหละนะคะ รู้สึกว่าคนคนนี้เขายังแบบ ชอบในสิ่งที่คุณเป็นมากๆนะคะ นั่นแหละเขาก็อาจจะรู้ด้วยว่าตัวคุณเนี่ยมีคนมาชอบเยอะมีคนเข้าหาเยอะด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ นะก็ เขาหึงหวงคุณค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกแล้วก็ ถ้ามีการงอนกันนะคะ เขาจะกลับมาง้อคุณนะคะ เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขานะ จากที่นก รู้สึกได้นะคะ ข้อความที่เขาอยากสื่อถึงเพื่อนๆทีมที่2นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะ ก็คือข้อความนี้นะ อยากคุยนะเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เป็นชื่อเล่นของคุณก็ได้นะ จะเป็นตัวอักษรนะคะ ของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวข้องเนาะ จะเอาแค่4นะคะ แต่ออกมา <laughs> โอเคก็ตามนั้นนะ เป็นตัวอักษรนะคะ อาจจะเป็นชื่อเล่นของคุณและเขาก็ได้นะ เนี่ยค่ะ SAYL แล้วก็ตัว T นะคะ โอเค ประมาณนี้นะ ชื่อเขาหรือคุณก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง คนที่เลือกการ์ดใบที่3นะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ยาวมากนะทุกคนนะ จะเป็นคลิป สั้นๆนะคะ กระชับเนาะ แค่ เป็นข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ ขอดูความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ของคุณและเขานะคะ ในถือเหรียญนะคะ 9เหรียญ Nine of Swords นกรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ย ในบางครั้งอ่ะก็มีการพูดคุยกันนะ เวลาคุยก็คุยเยอะ เวลาไม่คุยก็หายไปเลยเหมือนกันนะคะนะ คุณอาจจะคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนในเครื่องแบบค่ะ ก็จะมีชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวราศีพิจิกนะคะ อันนี้จะเป็นราศีนะคะ ของคุณหรือของเขาก็ได้นะ คือ คุณอาจจะคุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขาก็มีเสน่ห์มากๆนะคะ หรืออาจจะมีคนคุยเยอะหรือเข้าหาเยอะอะค่ะ แล้วตัวคุณและเขาเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของคนคุยอยู่นะ คุยกันอยู่ ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าแบบว่า ถ้ารุกเราก็รุกหนักเลย แต่ถ้าหายก็หายเลยเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ข้อความที่เขา อยากจะบอกคุณคืออะไรคะ ขอดูนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกเพื่อนๆทีมที่3ค่ะ นกรู้สึกว่า ตอนนี้เดี๋ยวขอขยาย6เหรียญด้วยนะ โอ้คือตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่า ตัวเขาน่าจะนิ่งไปเงียบไปนะ เขาอาจจะอยากให้คุณรอเขานะคะ หรือว่า เป็นไปได้2อย่างนะ คือตอนนี้เขาอาจจะไป ให้ความสนใจคนอื่นหรืออย่างอื่นนะ หรือว่าแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ก็คือนิ่งเงียบหายไปจากคุณอะอยู่ในช่วงของการแบบว่าอาจจะยัง คืออยู่ๆก็เงียบนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คืออาจจะอยากให้คุณรอเขานั่นแหละ นะ มีการแบบ เขาไม่ได้จบกับคุณนะ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก คือเขาก็ยังไม่ได้จบกับคุณเพียงแต่ว่าเขาอาจจะเงียบไปนิ่งไปนะคะ ใช้เวลาของเขานะ อาจจะไปเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตของเขาก็ได้ หรือไม่งั้นก็คือ เขาอาจจะไปสนใจอย่างอื่นนะคะ สนใจอย่างอื่นอาจจะเป็นเรื่องของงาน หรือว่าช้อยตัวเลือกของเขาก็ได้นะ อันนี้ต้องพูดตามหน้าไพ่นะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ย เขาอยากรู้ว่าคุณแบบ ยังสนใจเขาอยู่ไหม ยังสนใจเขาอยู่ไหม หรือว่าคุณจะมีการ take action ใดๆไหม หรือว่าถ้าเขาเงียบนิ่งไปคุณก็จะนิ่งด้วยกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ เขากำลังรอที่จะดู นะว่าคุณจะทำอะไรไหมนะคะ จะติดต่อเขาไปไหม คุณแบบ มีความคิดถึงเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งเนาะ ที่เขาแบบ อยากจะบอกเราก็คือเขาอยากรู้ว่าเราอ่ะก็หลงใหลเขาเหมือนที่เราเหมือนที่เขาอ่ะรู้สึกกับเราไหมอย่างเงี้ยค่ะนะ ถ้าเขาเงียบหายไปเนี่ย เราจะมีการติดต่อเขาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากคุยกับเขาไหมนะ แต่เขาอ่ะ อยากคุยกับคุณแน่นอนนะ อยากคุยนะ แต่เหมือนกับ เงียบไปนิ่งไปก็คืออาจจะอยากเช็คแบบว่าความรู้สึกเราอะว่า เราจะเป็นฝ่ายติดต่อเขาไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะ การที่เขาเงียบไปนะ หนึ่งคือเช็คความรู้สึกเรา เราจะติดต่อไปไหมนะคะ เราจะยังรอเขาไหมนะคะสองคือไปสนใจอย่างอื่นนะ ไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความมั่นคงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เขาไม่ได้จบกับคุณนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ก็คือรวมอยู่ในนั้นแหละนะ กรณีที่สองก็คือเขาอาจจะไปสนใจในเรื่องของ คือเขาอาจจะไปมีช้อยหรือตัวเลือกนะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคือเขาอยากรู้ว่าคุณจะ ติดต่อเขาไปไหมแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวขอเปิดอีกใบหนึ่งนะ แต่เขาอยากคุยกับคุณนะคะ10ถ้วยยังรักยังคิดถึงคุณนะคะคนคนนี้เนาะ ยังรักและคิดถึงคุณจริงๆ จริงๆนกรู้สึกว่าอาจจะเป็นในลักษณะของ เขาอยากรู้ว่าคุณคิดถึงเขา หรือเปล่า มากกว่านะที่เขาจะไปมีคนอื่นหรือว่าไปสนใจคนอื่นนะพลังงานขยายออกมาเป็น10ถ้วยนะคะ10ถ้วยคือเขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ย คิดถึงเขาไหมนะคะนะจะมีการ take action จะมีการติดต่อเขามาไหมอย่างนี้มากกว่านะคะเนาะก็ไม่อยากที่จะให้เป็นพลังงานลบนะ เขาก็รอที่คุณจะติดต่อเขาไปนะเพราะว่าเขาก็อยากคุยกับคุณเพียงแต่ว่ารู้สึกว่าเขา อาจจะเงียบไปนิ่งไป แล้วก็ไปอยู่กับตัวเขาเองโฟกัสเรื่องงานหรือความมั่นคงของเขามากกว่าเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ